สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูน้องค่ะ ในบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมกับครูน้องเลยนะคะ มาค่ะ
อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักเศษส่วนกันก่อนเลยค่ะว่าเศษส่วนมีลักษณะเป็นอย่างไร เศษส่วนนะคะเป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวน ซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองค่ะ โดยตัวเศษนะคะ จะแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึง ซึ่งเขียนไว้ด้านบน และตัวส่วนนะคะ จะแสดงจำนวนส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมด เขียนไว้ด้านล่างนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง เอ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าส่วนประกอบของเศษส่วนมีอะไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งตัวเศษนะคะ จะแสดงจำนวนที่กล่าวถึง ซึ่งเขียนไว้ด้านบนในลักษณะแบบนี้ค่ะ และตัวส่วนนะคะ จะแสดงจำนวนส่วนทั้งหมดที่เท่ากัน ซึ่งเขียนไว้ด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ โดยการเขียนเศษส่วนนะคะ จะต้องมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนด้วย ซึ่งเศษส่วนแต่ละส่วนที่ถูกแบ่งนั้นจะต้องเท่ากันเสมอนะคะเด็กๆ คราวนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครูน้องนะคะมีรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป โดยครูน้องต้องการแบ่งรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ เป็นสองส่วนเท่าๆกัน จะมีส่วนที่ระบายสีอยู่หนึ่งส่วน โดยส่วนที่ระบายสีนะคะเป็นหนึ่งส่วนในสองส่วนของรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งหนึ่งในสองเขียนแทนด้วย เศษหนึ่งส่วนสองอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ จากเศษหนึ่งส่วนสองนี้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า ตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ จากเศษส่วนนี้นะคะ นักเรียนช่วยครูน้องตอบหน่อยสิคะว่า ตัวใดเป็นตัวเศษคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หนึ่งเป็นตัวเศษนั่นเอง และจากเศษส่วนนี้นะคะทำให้เราทราบว่า ตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน จากเศษส่วนในข้อนี้นะคะ ตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สองเป็นตัวส่วนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง มีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป โดยครูต้องการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเป็นสามส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีอยู่สองส่วน โดยส่วนที่ระบายสีนะคะ คิดเป็นสองส่วนในสามส่วนของรูป ซึ่งสองในสามนะคะ สามารถเขียนแทนด้วย เศษสองส่วนสาม อ่านว่า เศษสองส่วนสามค่ะ จากเศษสองส่วนสามนี้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า ตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ ข้อนี้ตัวใดเป็นตัวเศษคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สองเป็นตัวเศษนั่นเอง และเรายังทราบอีกว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน ข้อนี้ตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สามเป็นตัวส่วนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ครูน้องมีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ ต้องการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยมีส่วนที่ระบายสีสามส่วน โดยส่วนที่ระบายสีคิดเป็นสามส่วนในห้าส่วนของรูป ซึ่งสามในห้านะคะ สามารถเขียนแทนด้วย เศษสามส่วนห้า อ่านว่า เศษสามส่วนห้า จากเศษสามส่วนห้านี้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า ตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ เด็กๆช่วยครูน้องตอบหน่อยค่ะว่า ตัวใดเป็นตัวเศษ ถูกต้องค่ะ สามนะคะ เป็นตัวเศษ และเรายังทราบอีกว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน เด็กๆช่วยครูน้องตอบหน่อยค่ะว่า ตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ห้า เป็นตัวส่วนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สี่กันเลยค่ะ ครูน้องนะคะมีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป ต้องการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปออกเป็นเก้าส่วนเท่าๆกันนะคะ มีส่วนที่ระบายสีเก้าส่วน โดยส่วนที่ระบายสีนะคะคิดเป็นเก้าส่วนในเก้าส่วนของรูป ซึ่งเก้าในเก้านะคะเขียนแทนด้วย เศษเก้าส่วนเก้า อ่านว่า เศษเก้าส่วนเก้า จากเศษเก้าส่วนเก้าข้อนี้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ เด็กๆช่วยคุณน้องตอบได้ไหมคะว่าตัวใดคือตัวเศษ ถูกต้องค่ะเก้านะคะคือตัวเศษ และเรายังทราบอีกว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน เด็กๆช่วยคุณน้องตอบหน่อยค่ะว่าตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเก้าเป็นตัวส่วนนั่นเอง เอ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจากข้อนี้นะคะส่วนที่ระบายสีนะคะคือเก้าส่วนในเก้าส่วนซึ่งหมายถึงระบายสีแต่ละส่วนของรูปจนเต็มหนึ่งรูปนั่นเองดังนั้นนะคะเศษเก้าส่วนเก้ามีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ คุณน้องนะคะมีรูปวงกลมหนึ่งรูป ต้องการแบ่งรูปวงกลมหนึ่งรูปเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีสี่ส่วนโดยส่วนที่ระบายสีนะคะคิดเป็นสี่ส่วนในสี่ส่วนของรูป ซึ่งสี่ในสี่นะคะเขียนแทนด้วย เศษสี่ส่วนสี่อ่านว่าเศษสี่ส่วนสี่ค่ะ เอ๊ะจากเศษสี่ส่วนสี่ในข้อนี้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ เด็กๆช่วยคุณน้องตอบหน่อยค่ะว่าตัวใดเป็นตัวเศษ ถูกต้องค่ะ สี่เป็นตัวเศษนั่นเอง และเรายังทราบอีกว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วนเด็กๆช่วยคุณน้องตอบหน่อยค่ะว่าตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สี่เป็นตัวส่วนนั่นเอง เอ ข้อนี้ใครสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีส่วนที่ระบายสีเป็นสี่ส่วนในสี่ส่วน ซึ่งหมายถึงระบายสีแต่ละส่วนของรูปจนเต็มหนึ่งรูป ดังนั้นนะคะเศษสี่ส่วนสี่มีค่าเท่ากับ หนึ่งนั่นเอง จากตัวอย่างที่สี่นะคะคำตอบคือเศษเก้าส่วนเก้าและตัวอย่างที่ห้าคำตอบคือเศษสี่ส่วนสี่เรามีข้อสังเกตอยู่ว่าเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะคะจะเป็นเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งนั่นเอง คราวนี้นะคะครูน้องมีกิจกรรมให้เด็กๆมาร่วมสนุกกันในช่วงตามหาคนเก่ง กติกานะคะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจากรูปอ่านได้อย่างไร หนึ่ง เศษห้าส่วนเก้า สอง เศษห้าส่วนห้า ติ๊กตอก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  แทน ข้อนี้นะคะตอบข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่านได้ว่าเศษห้าส่วนเก้านั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สอง จากรูปเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีได้อย่างไร ข้อหนึ่งเศษสี่ส่วนหก ข้อที่สองเศษหกส่วนสี่ ติ๊กตอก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 แรน ข้อนี้นะคะตอบข้อ หนึ่งนั่นเองค่ะเขียนได้ว่าเศษสี่ส่วนหกนั่นเอง ข้อที่สาม จากรูปเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีและเขียนคำอ่านได้อย่างไร ข้อที่หนึ่งเศษสองส่วนสี่อ่านว่าเศษสองส่วนสี่ สองเศษสี่ส่วนสี่อ่านว่าเศษสี่ส่วนสี่ ติ๊กตอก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 แรน ข้อนี้นะคะตอบข้อที่สอง เขียนได้เป็นเศษสี่ส่วนสี่อ่านว่าเศษสี่ส่วนสี่นั่นเองค่ะ
ข้อที่สี่นะคะ จากเศษส่วนต่อไปนี้ตัวใดเป็นตัวเศษคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง เก้าเป็นตัวเศษ ข้อสอง หกเป็นตัวเศษ
ติ๊กตอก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  แรน ถูกต้องค่ะ ตอบข้อสองนั่นเองหกเป็นตัวเศษ คราวนี้เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ จากเศษส่วนต่อไปนี้ ตัวใดเป็นตัวส่วนคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง สิบสามเป็นตัวส่วน ข้อสอง สิบสองเป็นตัวส่วน ติ๊กตอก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 แรน ถูกต้องค่ะ ตอบข้อหนึ่งนั่นเองสิบสามเป็นตัวส่วนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกหมดทุกข้อเลย สำหรับคนที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ คราวนี้เรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าเศษส่วนนะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวนซึ่งประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งตัวเศษนะคะจะแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึงเขียนไว้ด้านบน และตัวส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดเขียนไว้ด้านล่าง ซึ่งตัวเศษเท่ากับตัวส่วนจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง เศษส่วนนะคะประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษนะคะจะแสดงจำนวนส่วนที่กล่าวถึงซึ่งเขียนไว้ด้านบนในลักษณะแบบนี้ และตัวส่วนนะคะจะแสดงจำนวนส่วนทั้งหมดที่เท่ากันซึ่งเขียนไว้ด้านล่าง ในลักษณะแบบนี้ โดยการเขียนเศษส่วนนะคะจะต้องมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนด้วย ซึ่งเศษส่วนแต่ละส่วนที่ถูกแบ่งนั้นนะคะจะต้องเท่ากันเสมอ
นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้จากลิงก์ที่ครูน้องแนบมาให้นะคะ
วันนี้นะคะครูน้องมีการบ้านมาให้เด็กๆได้ฝึกทำเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนเศษส่วนด้วยค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองค่ะ เฉพาะส่วนการศึกษา ไอ พี ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้องต้องขอตัวลาไปแล้ว และพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ